อภิวัฒน์เป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้ก็แพ้ช่วงเขา
ครับ
ครับเขาลอยกว่ามันออกอาวุธอึดอัด
แทบร่วงทุกดอก
ออกอาวุธอึดอัดหน่อย
แต่ว่าช่วงต้นเกมนี่ ตอนนั้นนี่เราอึดอัดไหมบรรยากาศเสียงเชียร์ไอเสียงแฟนมวยโหตะโกนบีบเราอะ
พอเรายังยังไม่ออกก็ยังยังไม่ออกครับมันยังไม่ออกยังตั้งแต่ต้นยกก็ยังไม่อึดอัดเท่าไหร่ครับ
อืมแต่แล้วแล้วตอนที่แฟนตะตะโกนโห่เราอะตอนนั้นเรารู้สึกไงครับ
ก็
แทบร่วงทุกดอกเลย
ก็ตอนแรกก็อึดอัดหน่อยทีนี้เดินซ่อมได้ก็รู้สึกโล่งนิด
กลับมา อืม
ครับ
แต่ว่าครบยกนี่กลับมาได้เปรียบอยู่สองช่วงตัวแล้วรู้ไหมในความรู้สึกเราคิดว่าคิดว่าถึงกับแพ้ไหมในความรู้สึกเรา
มันแพ้ช่วงเขาไงว่านาก็น่าน่าจะได้น่าจะผ่าน
อืม
น่าผ่าน
น่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ
ครับผม
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับชัย
ก็มาก็เหมือนเดิมครับ
อืม
ก็ลูกมวยก็เหมือนเดิมครับ
ช่วงสองยกต้นเกมนี่ดูอึดอัดเลย แต่พอเหงื่อซึมตั้งหลักได้นี่ ไล่จับในฟันศอกถือว่าทำได้ดีนะ
ครับ
เราคิดว่าเราน่าน่าน่าชนะไหมจังหวะ จังหวะเนี้ยครับ
ก็น่าผ่านครับน่าผ่าน
อืม วันนี้ก็โอ้โห ต้องบอกว่าสู้กับอะไรหลาย ๆ อย่างเลยวันนี้
ครับผม
ทั้งบรรยากาศแวดล้อมแล้วก็ทั้งคู่ต่อสู้บนเวที แต่ว่าครบยกนี่กลับมาได้เปรียบสองช่วงตัวแล้วนะ แต่ว่ากรรมการไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เราชนะ
เสียดาย
เสียใจไหม
เสียใจครับเสียใจ
อัดฉีดทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ก็แสนแสนกับสองแสนนะ
สองแสนโอ้โหนี่ครับชัยมาขอโทษเรา อืม
เก็บไหมนะเก็บไหมโทษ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 ได้เก็บกีฬาเก็บกีฬา เก็บแล้ว ครับผม
เออมันได้มีต่อได้เหรอวะ โอเคพี่ขอบครับ
อ่ะ โอเคโอเค
มีมีมีโอกาสแก้มือกันอีกครั้งไหมพี่
ก็น่าจะมีครับ มีก็ไม่มีปัญหาครับ ยังไงก็ได้ครับผม
น้ำหนักนี้ร้อยสามสิบเป็นไงครับ
ขอร้อยยี่สิบเก้าบีบน้องก็ลงมาทีนี้
อืม แต่ว่าร้อยสามสิบดูมันใหญ่ไปใช่ไหม
เพราะมันใหญ่ใหญ่ไปหน่อยครับผม
หลังจากที่ชกครบห้ายกแล้ว โดยที่มีผลการตัดสินเนี่ย ในความรู้สึกรู้สึกยังไงครับ หลังจากที่
ก็เสียใจครับ ก็เสียใจ
ต้นเกมนี่โดนถือว่าอึดอัดทุกรูปแบบเลย
อึดอัดครับผมอึดอัดอยู่
แต่พอผ่านพ้น
พอทำ ผ่านพ้นพอทำได้ไปก็
จุดนั้นมาแล้ว
ก็เสียดายครับ ผมน่าจะเป็นผมมัน
อืม
ครับ
โอ้โหทำไม่สำเร็จอยากพูดถึงใครที่ติดตามเราเนี่ย
ก็วันนี้ก็ จำว่าขอโทษด้วยครับ ผมที่ทำไม่ได้ก็ผมก็เสียใจอยู่ครับ ผมก็น่าจะเป็นก็น่าเดี๋ยววันหลังก็ทำให้ดีกว่านี้ครับ ผมทำให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ครับผม
แต่ว่ายืนยันตอนที่เซียนเซียนโหนี่ เราไม่มีไม่มีความคิดที่จะล้มอะไรแน่นอน
ไม่มีครับไม่มีครับ ผมไม่เคยมีครับ ผมสาบานไว้แล้วครับ ผม
อืม
สาบานต่ออาชีพแต่ไม่มีครับ ผมไม่เคยมีใครนี้
ว่าเราซื่อซื่อสัตย์ทุกไฟต์
ซื่อสัตย์ตลอดครับครับผมซื่อสัตย์ทุกไฟต์ต่อยเต็มที่ทุกไฟต์ครับผม
มั่นใจได้เลย
มั่นใจได้ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ทำไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรครับ เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับผม
ก็ ครับผมก็ขอโทษแฟนมวยนะครับ ผมที่ทำไม่ได้วันนี้ก็ ผมก็เสียใจพอระดับหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับผม
ก็ขอโทษครับผม
ครับผมเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับ
ครับผมขอบคุณครับ